สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ละดีกับยายดอกรักนะคะ เมื่อนี้พาพี่น้องมาพบพ้อกับบรรยากาศฝนตกลิ้นนะคะ ฝนตกติดต่อกันได้ประมาณ 4-5 มื้อแล้วนะคะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเกี่ยวหญ้ากันค่ะ เกี่ยวหญ้าไปให้สองสาวนะคะ ทั้งเกี่ยวหญ้าทั้งฝนตกค่ะพี่น้อง ลำบากหลาย
น้อง บอกแน่
ผู้คุ้มกะมาค่ะ โอ้ น้ำท่วมป่าหญ้าค่ะพี่น้อง น้ำท่วมป่าหญ้าค่ะ ได้บรรยากาศคักค่ะพี่น้อง อึ่งกับฝนตกอึ่งกับฮ้องค่ะ อึ่งฮ้องอยู่ในป่าหญ้าค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอาบ่ได้
แม่งมาจับ
นะคะ เบิ่งนะคะ น้ำกระท่วมค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงอึ่งบ่ค่ะ พี่น้องได้ยินเสียงอึ่งบ่ค่ะ
เอาไป เอาไปได้ เอาคนละ เอาไปได้ก็ มันกินมา
นี่นะคะ พอเกี่ยวแล้วเดี๋ยวเฮากะสิเอาหญ้าไปให้ช้างกันนะคะ ไปให้ยายดอกรักเนาะค่ะ กับแม่ละดีเนาะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
มาดูตรงนี้
นี่นะคะ ทางข้ามมา เลือกหญ้ามาให้กับสองสาวนะคะ นี่นะคะ แม่ละดีนะคะ เปลี่ยนหลักกับยาย ยายดอกรักนะคะ ฝนตกคักตกแน่ค่ะพี่น้อง ตกติดต่อกัน 4-5 มื้อแล้วค่ะ กะสิลำบากแน่จักหน่อยเนาะค่ะ นี่นะคะ ยายดอกรักกะยืนรออยู่ค่ะ <laughs> งามบ่คะพี่น้อง มาดูคุณยายใกล้ๆ หน่อยสิ ยาย สวัสดีค่ะ <laughs> มีแต่ขี้ตมออกลอกค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ มีแต่ขี้โคลน ฝนตกส่ำใดก็ยืนโยกอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ยังโยกได้เหมือนเดิม ยายว่าฝนตกจั่งใดกะสู้คือเก่าค่ะ แม่ละดีจ้า แม่ละดีกะบ่แพ้ยายนะคะ เล่นตมคือกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮานำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ